สวัสดีค่ะเจอกับคุณ pink Japan พากินพาเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คาวารามาจิ นะคะ คาวารามาจิสะพานข้ามทางไป ตอนนี้คุณพิงก็อยู่หน้า ร้าน ขายของฝากนะคะ คือวันนี้เราจะไปดู ตึกคาบุกิ นะคะ คาบุกิคืออะไร มันเป็นแบบไหน มีตั้งแต่นานขนาดไหนเดี๋ยวคุณพิงจะบอกนะคะ ตอนนี้ร้านนี้น่าเข้าหน้านี่มากเลยนะคะทุกคนของ นะคะนี่ค่ะดูนะคะ เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะ เราจะข้ามสะพานนี้ไปนะคะ ข้ามสะพานนี้ไปเลยคุณพิงค์จะอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่ถ้า มีอะไร อยากจะถ้ามันมีอะไร special มากมายก็คือจะข้ามไปตึกนู้น ถ้าเราไปในฝั่งตึกนู้นอ่ะ มันก็จะ โอ้ ต้องหยุดก่อน เกิดเหตุ <laughs> โอเคค่ะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ ทางที่เราจะไปกันนะคะ สายควันนะคะ ทุกๆคน เดี๋ยวบ้านเราก็คงจะไม่นี่นะคะ คือประเทศญี่ปุ่นเนี่ย คุณดูดบุหรี่แล้วก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ในมือนะคะ เขี่ยบุหรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยไม่เขี่ยเรี่ยราดค่ะ คือจะมาคุยเรื่องถนนสายนี้นะคะ ทุกๆคน ถนนสายนี้คือตอนหน้าร้อนอะ ประมาณเดือนกรกฎาสิงหาเนี่ย ก็จะมีชายเหมือนที่ EP ที่แล้วคุณพิงค์บอกหรือเปล่าคะคุยไปแล้วนะคะว่า ถนนสายเนี้ย จะ คนจะแน่นคนจะเยอะมากเหตุผลเพราะว่า เขาจะนั่งทานนั่งดื่มกันข้างนอกอ่ะชานข้างนอกนะคะ Open Air ค่ะ นี่ค่ะ แต่คือตอนนี้ยังไม่ถึงเดือนที่จะเป็น Open Air ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยจะมีอย่างนี้แล้วก็จะมีชานออกมา ยาวทอดยาวไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะข้าม แม่น้ำนะคะ แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่เราจะไปดูตึกคาบุกิ กันค่ะ กำลังตั้งคอตั้งสาอยู่ไม่ยังไม่มีเพลงไปกันต่อค่ะ ไปกันต่อค่ะ ยังไม่มีเพลงค่ะ เกียวโตคนเยอะมากนะคะ จะเป็นหน้าไฮหน้าโลก็เยอะมาก เพราะว่ามีวัดเยอะเยอะมากแล้วก็วัดสวยมาก แล้วความเป็นมาของเกียวโตก็เป็นเมืองหลวงเก่า capital city เก่านะคะ ค่ะ เราต้องข้ามทางถนนไป แล้วเราก็จะไปดูตึกคาบุกิ กันนะคะ เราข้ามฝั่งมาถึงฝั่งนี้แล้วนะคะ คือ ชื่อ เดี๋ยวให้ดูชื่อก่อนนะคะ ถ้าใครมาเที่ยวเกียวโตมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต้องดูชื่อค่ะชิโจ โดรินะคะ คือเมื่อกี้คุณวิงก็ข้ามมาจากตรงนี้นะคะ คือเป็นทางลงรถไฟฟ้า ซึ่งคุณวิงต้องกลับบ้านทางนี้นะคะ แต่คือมันจะมีอีกทางหนึ่งมันทะลุไปได้เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ ก็ ตอนนี้ เราก็มาถึงหน้าตึกคาบุกิแล้วค่ะ คาบุกิโอเค คุณพิงจะบอกว่า เจอแต่ฝรั่ง โอเคค่ะ คือตึกคาบุกิอยู่ตรงนี้ค่ะ คาบุกิมี มากว่า 400 ปีแล้วนะคะ กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็ เป็นละครโบราณ แต่งหน้าฉูดฉาดจัดกว่าลิเกบ้านเรา ลิเกบ้านเรายังต้องแพ้ได้เลย แล้วก็จะมี ใส่ผมสีผม แล้วก็เป็นการแสดงที่แบบว่า ถึงพริกถึงขิงอ่ะ ถ้าบ้านเราก็น่าจะลิเก แต่คือเนี่ยหนักมากคือเป็นดนตรีสาดสีแสงเสียงหมดทุกอย่างค่ะ นี่คือตึกนี้นะคะ แล้วจะต้องข้ามไปดู ภาพหน่อยไหมคะ คือคาบุกิ ดิฉันข้ามไปดีกว่า คาบุกินี่ จะแสดงสำหรับ ใช้ตัวแสดงเป็นคนเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นละครในก็จะมีแต่ผู้หญิงแสดงค่ะ แต่คือคาบุกิเนี่ยห้ามคือจะไม่มีผู้หญิงเลย จะเป็นผู้ชาย แล้วก็เนี่ย ตรงนี้ก็สายวายคิดถึงเพื่อนเลยนะคะ โอเค ทุกคนก็จะพยายามหลบเรา แล้วก็ ร้านอาหาร ถนนสายนี้คุณพิงเคยพามาทำคอนเทนต์เพราะไม่จะมีคุณพิงชอบไปนั่งฟัง เพลงแจ๊สนะคะ คุณพิงชอบเพลงแจ๊สแล้วก็ที่ท่องเที่ยวที่นี่น่าสนใจมากเลยทุกคน เราจะข้ามฝั่งไป ยิงตรงนั้นเลยนะคะ รอก่อน คนเยอะมากโอเค เปรี้ยวเปรี้ยวแล้วค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวน่ารักมากเลย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว ไปกันค่ะ ไปกันค่ะ คนเยอะมาก ฝรั่งเยอะมาก มีร้านของหวานขายของหวานนะคะ คิดถึงจีต้าจุงคิดถึงเพื่อนๆนี่ร้านนี้ก็จะเป็น ร้าน อูนากิอานาโกะนะคะ บ้านเราก็จะเรียกเอียน เอียนบอกค่ะภาษาไทย นี่ค่ะ เซตอยู่ที่ โอเคค่ะ เรามาดูอีกรอบหนึ่ง เรามาดูร้านนี้คือเอียวนะคะ เอียน นั่นแหละค่ะ เอียนบ้านเฮานี่แหละภาษาอังกฤษเอียว แต่ว่า ภาษาญี่ปุ่นก็อุนางินาโออุนางิก็ จะอร่อยนาโอก็ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่คือมันราคาจะแพงจะถูก โอเคไปต่อค่ะทุกๆคน เราจะไปกันต่อนะคะ เราจะไปดู ตึก คาบุกิ ทำไมเขาโด่งดังทำไมเขาไม่เคยแบบ ยอดมากเลย โอเคนะคะ มาถึงแล้วค่ะ แต่ก็มี สอง คู่สามีภรรยา แต่ค่อนข้างจะเดินเร็วมากเลยค่ะ เร็วมากจนคุณพิงจะต้องชะลอเลย <laughs> เดินเร็วคือเดินช้านะคะ นี่มาแล้วค่ะ แต่มันเป็นกระจกสะท้อนนะทุกคนรู้ไหมคะว่าที่เห็นเนี่ย ผู้ชายหมดเลยนะ โอ้ my god นี่ค่ะ คือคาบุกิเนี่ย จะไม่ใช้ผู้หญิงแสดง ก็เหมือนละครในบ้านเรา จะใช้แต่ผู้หญิงแสดงไม่ใช้ผู้ชายแสดง แล้วจะมีวันไหนอะไรยังไงก็จะมีเพลง นู่นนั่นนี่โน่นนี่คือ นี่ค่ะ ความอลังการ เป็นละครที่อลังการสีแสงแสงสีเสียงทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ไม่เคยลบเลือนไป และจะมีอีกทีก็เดือน4ก็จะมีขึ้นป้ายอย่างนี้ค่ะ เดือน4วันที่10ถึงวันที่29ประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวจะเป็นทิ้ง ให้ดูนะคะ สำหรับคนที่ชอบ ดูแบบพวก เขาเรียกอะไรนะคะ สาย โอ้ยสายดนตรีสายพวกเนี้ยค่ะ คุณพิงก็ ลืมละ ชอบลืมไม่ใช่ชอบลืมหรอกเมา ค่ะเดี๋ยวคุณพิงก็คงจะข้ามทางจะกลับบ้านแล้ว แสดงว่ายังเปิดอยู่เพราะมีคนขายตั๋วอยู่นะคะทุกคน เนี่ยขายของมาเหมือนกันนะคะ ของกิน โซบะ ประเทศญี่ปุ่นทำไมต้องกินโซบะทำไมต้องกินพวกเส้นเส้น เนี่ยค่ะ โซบะก็เหมือนบ้านเราปีใหม่ต้องกินอะไรที่ขนมจีนอายุยืนนู่นนั่นนี่โน่นนะคะ โอเคเดี๋ยวเรารอที่ หรือว่าเราข้ามฝั่งนี้ก็ได้ค่ะทุกๆคน จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ คาบุกิก็มี400กว่าปีแล้วสรุป คือ ยังโด่งดัง ไม่ drop เลยเพราะมีแสงสีเสียงดีแต่งหน้าจัดจ้านและผ้าผมแต่คือการแสดงจะมีผู้ชายล้วนไม่มีผู้หญิงนะฮะ แล้วก็ สำหรับคนที่แบบว่าเรียนศิลปะเรื่องการแสดงโอเค คุณพิงคิดออกได้ละ เราจะกลับ เดี๋ยวเราจะข้ามทางไปฟังดนตรีอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยกลับกันนะคะทุกๆคน นี่ค่ะเขตนี้คาวาราชิมะนะคะชื่อแต่ชิโจโดริ นะคะ ไปกัน ยาวๆเลย ฝรั่งเยอะค่ะ คนต่างชาติเมื่อกี้ไปเจอคนไทยน่ารักมากเลยค่ะมาเที่ยวเองด้วยน่ารักมากเลยแล้วฝาก Subscribe น้องก็ทำให้ด้วยคุณพ่อน่ารักมากทุกคนน่ารักมากเลยค่ะคนไทยเราน่ารักอยู่แล้ว นะคะเมื่อกี้ขอบคุณมากนะคะอยากจะฝากขอบคุณผ่าน คลิป นี้นะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวมาฟังเพลงด้วยกันนะคะนี่ก็ดนตรีโบราณเหมือนกันค่ะ ฝรั่งเยอะมากคนต่างชาติเยอะมากนะคะ สำหรับคนที่เข้าถึงศาสตร์และแสงเสียงนะคะ คุณพิงต้องไปให้ตังค์เขาหรือเปล่าคะทุกๆคนค่ะเพราะว่าคุณพิงมาถ่ายเขาค่ะ ไปกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ จะแว่น้ำเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว คุณพิงเสียมารยาทมากเลยไม่ได้ไปถ่ายเขาแล้ว อันนี้คือทราย ทรายคือลายเซ็นนะคะทราย
これからと進ませていただいてまして、僕の自己紹介も入れさせていただくので、ここで見てもらえたら。
มีอะไรน่าสนใจมากมายในเกียวโตนะคะทุกๆคน มีอะไรที่น่าสนใจมากมายในเกียวโตมาเที่ยวกันค่ะมาเที่ยวกัน นี่ค่ะก็เหมือนที่เห็นเนี่ยค่ะ นี่ไงคะ ก็ตามมันนะคะ โอเคค่ะ ข้างหลังสวยมากเลยทุกๆสวยมากเหมือนภาพวาดเลยค่ะ เบี้ยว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  เบี้ยวเบี้ยว Love forever ขอให้เลิฟกันดีเด้อ อันนี้ค่ะบริเวณโดยรอบนะคะวันนี้วันอะไร วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์คนก็ยังเยอะเลยทุกคนขนาด ซากุระหมดไปแล้วนะคะ โอเคค่ะ คาวารามาชิมานะคะ เอาละค่ะทุกคน ก็ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปคุณพิงค์พากินพาเที่ยววันนี้เรามารู้เรื่องของคาบุกินะคะแล้วก็ได้ข้ามทางไปนู่นไปนี่สับไปสับมามันก็มีแค่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแค่นี้ค่ะทุกคนมันเป็นแค่แม่น้ำชื่อแม่น้ำคาวา รามาจิอ่ะเริ่มไปแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมคลิปคุณพิงค์จนจบฝากกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้คุณพิงค์ได้คะแนนด้วยนะคะ ได้โปรดขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย